มึงใช้โปรแกรมอะไรถ่าย
Headshot.
อุ้ย
มันเริ่มไม่นานแล้วมันอัดตัวแล้ว หนีเขาฐานแล้ว
เสียอารมณ์มาตัวโปอะ
อืมจะบอกว่า หมาไอ้หมา
Headshot.
โอ้โห
โอ้
Helmet protection.
โอ้เต็มเต็มหัวอะ
โอ้ชิบหายสองเพชรไม่เสียดายกันบ้างเลยวะ
มันอยู่หน้าฐานด้วยเราจะออกเราจะออกเลย สวัสดี เออฟิวก็จะโหดด้วย โอ้โห ฮอสกี้
อาสกีอินเวลาไลลาอินโกดาวอินโกดาวดาว เราหา
เฮ้ยเอาเอาลงใจเกินร้อยเลย
พ่อ อืมเหรอ ให้ ตัด สันดาน
อืม อ๋อเอ็งเขียนอะไรในนี้เนี่ย
เขียนให้พวกมึงรู้ว่ากูได้อะไรมา